อุ้ยตัวนี้ ครู
อืม
พ่อฟองเลยตัวนี้เนาะพ่อพันธุ์เลยเนาะใหญ่มากครู
พันตัวใหญ่ตัวเต้าของบังเอียด
ใหญ่ใหญ่
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดนะครับวันนี้บังเอียดก็ยังอยู่กับเซียนเก่งเหมือนเดิมครับเซียนเก่งบอกว่าวังตรงข้ามก็จะมีปลากัดด้วยเดี๋ยวเราไปสำรวจกันดูนะครับว่าเป็นปลากัดป่าหรือว่าเป็นปลากัดลูกผสมนะครับ วันนี้เราก็ช้อนฝั่งนี้ ระหว่างเดินกลับเผื่อจะได้ตัวนะครับเพราะว่าปลาแหล่งนี้มันตัวใหญ่แล้วก็ น่าจะสวยแล้วก็ใช้งานได้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้เพิ่มมากี่ตัวฝากแล้วก็เชียร์ตามไปกันเลยไปจิกเอง ไปทุกคนมันเป็นหมายซึ่งธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของแท้ทุกคนดู โอ้โหเซียนเจ๋งพาเข้ามา แต่ละหมายนี่ของแท้ทั้งนั้น ไปครับ เซียนโชกุนได้กี่ตัวลูกตัวเดียวเหรอ ว้าตึงกว่าบางจาเลยนะ ไปเราช้อนไปเรื่อยๆน้องแล้วก็เอารองเท้าหลับด้วย เดี๋ยวเราก็ไปลงหมายนู้นเลยเนี่ย เห็นว่าน่ามีนี่ ใช่เห็นว่าน่ามีนี่คุณเนาะ
เดินทางนี้น่าจะไม่บอก
มัน เดี๋ยวมึงเห็นไปดูที่อ๋อฟองนั้นเราได้มาแล้วเมื่อกี้มึงอย่าเนาะ ตึงมากเลยครับเซียนจริง ตรงนั้นน่ามีแต่จริง ปลาอะไร อย่าแรงจ้ะ
เอาไปเอามั่งตัวนี้ ไม่อ่ะ
ขอ เดี๋ยวเงียดพาเดินก่อนเดี๋ยวเงียดหาเหลี่ยม เดี๋ยวหาเหลี่ยมช้อนให้ทุกคน ตรงนี้เมื่อกี้เงียดคิดว่าน่าจะมี โอ้เหมือนที่คิดว่าจริง จ้า เหมือนที่เงียดคิดว่าจริง ว่าตรงนี้น่ามี โอ้ไม่พลาดเลย ลูกปลากิมไปเลยกู จริงเหรอปลากิมเยอะจัดตรงนี้นะ โอ้โห บับเขาให้ใช่ไหม
เข้าไป โอ้น้ำสุดเลย
ตรงไหนนะ
เข้าไป
อุ้ยตัวนี้ ครู
อืม
พ่อฟองเลยตัวนี้เนาะพ่อพันธุ์เลยเนาะใหญ่มากครู
พันตัวใหญ่ตัวเต้าของบังเอียด
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ก็
เนี่ยที่เดิมนี่มึงนั่นที่เดิมเลยเนี่ย มีไหมทุกคนวะ
ดูนี่มี
มีจริงเหรอ
นี่เอาอย่างไร
มันทิ่มเบาแรง มันทิ่มเข้าไปอีก
ในมุมนี้เขาว่าน่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวพี่
ถ้าบ้ากลัวอยู่ก็ไม่ได้ทำอะไร
ปั๊บเข้าไปตรงนี้มั้งจ้ะ
ดูเนี่ย
โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนเออถ้าได้แล้วปั๊บเอาเลย ใช่ไหมจริง เออไม่ได้ไม่ได้เลย ฝั่งนู้นมีนะจริง ที่รังแตนั้น
ไม่ยัง
ตรงนี้ไม่มีกระตักที่เดี๋ยวมึงลองอะไรที่จริง น่ามีนะจริงๆนะ องเห็นพบฟองครู เห็นพบฟอง ใช่ใช่
ไม่ได้ตรงนี้
โหเสียดายไม่ได้ปลาฮะ
ถ้าไปดังอัลลอฮ์นี่ไม่ได้
โหไม่ได้ปลาจริงไง หล่อเสียดายมากเลยครู ฟองน่าจะตัวใหญ่เหมือนกันนะ เป็นฟองเลยครู
นี่ตัวเมียนะ
ตักยากเลยตรงนี้นี่ ตรงนี้ครูฟองอยู่นี่เมื่อกี้
ตัวเมียอยู่นี่
คู่น่าอยู่นี่ครู แต่มันตักยากนี่
วางงานกี่หมดเลย
เออ หนักด้วย
ไม่เลื่อน
ไม่อยู่แล้วกูไปประชุมนะ เสียดายมากเลย ไปโหวตแล้วไม่ได้ปลานี่
ไปหน้าเบือน้ำ
ไปต่อครู ไหนขอดูของครูดิ
ไม่ได้ถ่ายแกอะไรวะ
นี่ทุกคนไม่มันเต็มอ่ะครู โอ้ปลาตัวใหญ่อ่ะครูเด็ดอ่ะ โอเคเอาครับ เดี๋ยวไปต่อใหม่นู้นกันดูนะทุกคน
สรุปว่าอะไรนี้มีนะครับบางคำ
นิ้วล็อกแล้วมึงเห็น
สองตัวแล้วก็ตัวเมียตัวหนึ่งนะ
นิ้วล็อกเลย มันจะใต้ต้นไม้นั้นมึงเห็นว่าน่ามีนะ อะไรครับ กำลังไปครับ
ไอ้ข้างๆเนี้ยก็ทำนี่เนาะ
มึงเห็นตักไม่หมดเลยอ่ะอันนี้
มันตักทางนั้นเนี่ย
เดี๋ยวมึงเห็นเอาอันชะนุก็ได้แต่เดี๋ยว อันรูกว้างเนาะ บ่อนี้ใช่ไหมพี่ตัวใหญ่ไหมพี่ตัวนี้ ตัวใหญ่ไหม ได้อยู่นะ
ร้อนต่างกัน
ฮะ น่าจะมีโหวตกันนะมึงเห็นป่ะ
มีไหมอย่างนี้
มีเลย
มีเหรอ
มึงเห็นว่าอยู่ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งมังนั้น ไปดูดิ
ลึกไหม
เส้นเจ๋งลงไปครึ่งต้นเลย เฮ้ยเส้นเจ๋งคู่ช่วยเส้นเจ๋งก่อน
วันนี้ผมมีตัวแทนเหรอบ้างเนี่ย
จริงเหรอ
แทนในการลงนะ
จริงเหรอ
ดูทีนี้ผมจะไม่ได้ลงจะไม่กับผม
มันลงคนเดียวเลยเหรอ
ก็มันไปเอง
เดินตรงไปได้
จริงเหรอเดี๋ยวลงไม่ได้จริงเหรอ เดี๋ยวครูใจเย็น ครูอย่ารีบร้อน
ลงมาทำไม
นั่นน่ะ ตัวใหญ่ไหมกู น้ำล้นเลยมึงจ่านู่น ไอ้นู้นได้แล้ว สวยไหมครู โอ้ยเด็ดอะ มังลันครูได้ตัวใหญ่แล้วดู ตรงนี้น่ามีเห็นว่าของกู ฮะ จริงเหรอ โคตรดีอะที่ตักนี้เนาะ น่าจะเจอหัวนะมันนั้นนะ
ไม่อะไรนั้น ลึกนะลูกอย่าลงไปอย่างนั้น
เออ ครูมันลงไปว่ายน้ำเลยพวกนี้ ไม่มันบอกว่ามันร้อนครู
ร้อน ร้อนจริง ร้อนนะร้อน
ยืนถึงไหมยืนดิ ยืนก่อนยืนก่อนเร็ว
ยังเลยพี่
เดี๋ยว ดูไป ชวนที่ ข้างบ้านผมหรอก
ข้างบ้านนะ
มันจะพาไปว่ายน้ำเลยครู
มันเนี่ยมันมีโบสามโบเลย
ครู มันจะพาเราว่ายน้ำเลยครู ครูไหนขอดูปลาหน่อยครับ
ผมลงอะไรกัน ต่ำจมมั้งตรง
มันตักปืนว่าได้เมื่อกี้ครู มันใส่ปลาไปไหม
ไม่รู้เหมือนกันใส่ปลา
ไหนขอดูปลาหน่อยครู
ใส่ปลาหรือเปล่า
ไปเร็ว
ไหนดู
นี่ตัวนี้ ตัวอยู่มุมตัวอยู่มุม
โอ้โหใหญ่อะเนาะ ใหญ่เหมือนที่ครูได้เลย ครูหลอกบางอย่างนะ
ไม่ได้โลกเด็กใส่
สุดยอดทุกคนจะไปจิงเพลง ต่อกันแล้วก็เจอแล้วตามอะไรกี่ปืน
ครับผมพี่ชาย
เชียงเพลง